ตอนนี้มาล่าท้าผีนะคะ <laughs> แล้วตอนนี้ ไอ้กาย <laughs> ล่าท้าผีดีเลยดีอ่ะ ไปไปไป ไปนะครับผมทุกคนนะ อันนี้คือช่องณัฐพงศ์ดิวะนะครับ คนนี้นะครับ อย่าอย่าเปิดเผยหน้านะครับ นี่ครับ คนนี้นะครับ คือหัวหน้าช่องณัฐพงศ์ดิวะนะครับ อ่า ส่วนผมก็ เสียควยอะไรสัตว์ <laughs> มึงเอาดีๆนี่กาย
คำว่าล่าท้าผีไม่มีคำว่า หลอนหรอก
<laughs> มีวิ่งหลอนนี่อ่ะ
หลอนอะไร เฮ้ยไปตรงกูตรงนู้นเหรอ
กล้องผมอาจจะมืดๆนะครับ ซึ่งเอ้ยมึงเอาโทรศัพท์ไป
มึงส่องเลย
นี่ครับ เรามีโทรศัพท์สองเครื่องนะ เสือก เสือกไอ้เหี้ย ขอนี้ครับ โอ้ไม่เอาอ่ะ
อุ้ยเหี้ยสุดในกระโปรงเนี่ย
กูไม่อยากตบเด็กกระโปรงว่ะ
กูก็ไม่อยากโดนไล่หรอกนะ แต่กูเตี้ยนอ่ะ
เซียนเหี้ยเลย เซียนหีไปหาเย็ดแม่มึงเหอะเหี้ย
จับกูได้กูให้ตบเลยวะ
แมวอะไม่อยากตบเด็กกระโปรง
ได้ให้ตบเลย จับให้